เปิดฉากจะเจอพระเอก มีนามว่าเซียวเวย ซึ่งเขาอายุ ยี่สิบเจ็ด เป็นดาวน์ซินโดรมตั้งแต่กำเนิด เขาโตมาในครอบครัวที่ฐานะร่ำรวยมาก เขามีน้องชายหนึ่งคนที่ศึกษาอยู่ต่างประเทศ และในครอบครัวพระเอกแม่ก็เหมือนจะเป็นผู้นำ เธอคอยจัดแจงทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของพระเอก โดยแม่จะสอนให้เขาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ซึ่งเขาก็ทำได้ไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง และเขาจะชอบอ่านนิทานเจ้าชายกับนางเงือก อ่านวันละหลายรอบจนเขาแทบจะท่องบทได้ แถมเขายังรู้จักคนที่เขียนนิทานขึ้นมา ซึ่งเขาเป็นนักวาดภาพที่มาเปิดร้านกาแฟอยู่ไม่ไกลจากบ้านพระเอก ด้วยความชื่นชอบผลงานเขาเลยแวะไปหาไม่พัก และในทุกๆวันแม่จะฝึกให้เขาใช้ชีวิตแบบคนปกติ เพราะถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว เขาจะได้เอาตัวรอดได้ เธอสอนให้นั่งรถเมล์ไปฝึกงานที่ร้านเบเกอรี่ ให้เขาได้มีเงินเดือนเหมือนกับคนปกติทั่วไป ซึ่งมันก็ได้ผลเขาใช้ชีวิตแบบนี้ได้ และความสำเร็จนี้ก็ทำให้แม่เริ่มมีชื่อเสียง เธอมักแชร์ประสบการณ์ในมูลนิธิผู้ป่วยที่แม่เป็นคนก่อตั้งขึ้นมา แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตพระเอกก็ต้องเปลี่ยนไป เขานั่งรถเมล์เลยป้ายไปลงที่ที่ไม่รู้จัก ซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้น เขายังโดนวัยรุ่นดักปล้น พวกมันทำร้ายพระเอกก่อนจะเอามือถือเขาไป ซึ่งเขาก็เสียใจมากที่หนังสือนิทานนางเงือกโดนพวกมันฉีกเล่นจนขาด แต่ระหว่างที่เขานั่งเสียใจที่ริมชายหาด จู่ๆสาวสวยคนหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาจากท้องทะเล พระเอกก็ได้แต่ช็อก ซึ่งเขาก็เชื่อว่าเธอต้องเป็นนางเงือกแน่ๆ และเขาก็คือเจ้าชายเหมือนนิทานที่เขาชอบอ่าน จนเธอมาถึงฝั่ง พระเอกก็ไปทักทาย พูดตามบทนิทานซะงั้น สาวนั่นก็ได้แต่งง ถามว่าเขาพูดถึงอะไร ก่อนเธอจะรีบเดินหนี เหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง พระเอกก็ยังตามตื้อ บอกเธอคือนางเงือกของเขา ซึ่งเธอลุกลี้ลุกลน เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง และอยากไปให้พ้นชายหาด พระเอกก็ตามไม่พัก ซึ่งเธอก็เริ่มรำคาญ ก่อนเธอจะออกอุบาย โดยบอกให้เขาหันหลัง ท่องสูตรคูณให้ฟังซะงั้น พระเอกก็ยอมทำตาม ก่อนเธอจะรีบชิ่ง หนีเขาไปได้สำเร็จ และในขณะเดียวกัน แม่ก็ร้อนใจมาก เธอโทรไปสั่งลูกน้องให้ช่วยกันตามหาพระเอก และรีบไปหาสามี หวังจะให้เขาช่วยอีกแรง แต่พอถึงหน้าออฟฟิศแม่ก็ต้องหัวใจสลาย เพราะเธอเห็นพ่อพระเอกกำลังพอดรักกับกิ๊กบนรถ แม่ก็เสียใจมาก กลับไปร้องไห้คนเดียวที่บ้าน ซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็กลับมาเองได้ ก่อนเขาจะรีบบอกแม่ว่าเขาไปเที่ยวทะเลและได้เจอนางเงือกอีกด้วย แต่ด้วยความเป็นห่วงแม่ก็ระเบิดอารมณ์ออกมา ซึ่งเธอต่อว่าพระเอกคิดว่าเขาตั้งใจหนีเที่ยว ก่อนแม่จะสั่งว่าห้ามทำแบบนี้อีกเด็ดขาด ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกกล้าขัดคำสั่ง เพราะเขาจะแอบโดดงานและไปที่ชายหาดทุกวัน เขานั่งเฝ้ารอนางเงือกหวังจะได้เจอเธออีกครั้ง แต่มันก็ไร้วี่แววจนเขาเริ่มร้อนใจขึ้นมา แล้วเขาก็ไปปรึกษาคนที่เขียนนิทานนางเงือก นั่นเพราะพระเอกเชื่อว่าเขาต้องเคยเจอเธอแน่ๆ ซึ่งเขาชื่อว่าคอฟ เป็นศิลปินไส้แห้งที่รับทำหนังสือนิทาน พระเอกก็พยายามถามว่าทำยังไงจะเจอนางเงือก แต่คอฟก็ดันหัวหมอ เพราะเขาหลอกให้พระเอกซื้อบุหรี่มาแลกคำตอบ แต่พอเขาซื้อมาให้ คอฟก็พูดบ่ายเบี่ยงก่อนจะไล่เขากลับทุกครั้ง แต่ผ่านไปไม่นานคอฟก็เริ่มเห็นใจ พอพระเอกจะมาหน้าห้องรอคำตอบจากเขาทุกวัน ซึ่งเขาก็พยายามทำให้พระเอกเลิกคิดเพ้อฝัน โดยบอกหนังสือนั่นมันเป็นแค่นิทานห่วยแตก แต่พระเอกกลับคิดว่าเรื่องเจ้าชายกับนางเงือกเป็นหนังสือที่เจ๋งที่สุด และเขาอยากให้คอฟเชื่อมั่นในผลงานตัวเอง ซึ่งคำพูดพระเอกทำให้คนหมดไฟแบบเขารู้สึกดีขึ้นมาทันที แถมมันยังทำให้เขาเริ่มเห็นใจพระเอกขึ้นมา และในขณะเดียวกันแม่ก็เริ่มทะเลาะกับพ่อเรื่องที่เขาแอบนอกใจแม่ ซึ่งพ่อก็อ้างว่าหลายปีที่ผ่านมาแม่เอาแต่ดูแลพระเอกจนไม่มีเวลาให้พ่อ ซึ่งแม่ก็โกรธมากที่เขาเอาเรื่องนี้มาอ้าง ก่อนแม่จะไล่พ่อให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งแม่ก็เครียดหนัก แถมในระหว่างนั้น ลูกน้องก็มาบอกแม่ว่าพระเอกมักแอบโดดงาน ซึ่งแม่ก็สืบจนรู้ว่าเขาโดดไปหาคอฟ แล้วแม่ก็ไม่รอช้าไปต่อว่าคอฟถึงห้อง เพราะแม่เข้าใจว่าพระเอกต้องโดนเขาหลอกแน่ๆ คอฟก็รีบบอกว่าลูกชายแม่มาหานางเงือก ซึ่งเขาก็คิดว่าพระเอกคงอยากจะมีความรัก ก่อนเขาจะบอกแม่ว่าควรหาผู้หญิงให้เขา เขาจะได้เลิกคิดฟุ้งซ่าน ซึ่งแม่ก็รับฟังหาผู้หญิงให้เขาซะงั้น โดยพาไปศูนย์ผู้ป่วย หวังให้เขาได้เจอเพื่อนใหม่ และได้เจอผู้หญิงที่นั่น แต่มันไม่ได้ผล เขาไม่สนใจผู้หญิงสักคน แม่กลับไปบอกคอป ซึ่งเขาก็เข้าใจว่าพระเอกไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่เขาฮอร์โมนพุ่งพล่านและคงอยากจะมี something ก่อนเขาจะบอกแม่ว่าเขาพอจะมีทางช่วย แล้วเขาก็แอบติดต่อหาจ้างสาวที่ขายเรื่องนั้น ซึ่งมันก็บังเอิญมาก เพราะสาวที่เขาติดต่อ เธอก็คือนางเงือกคนสวยที่พระเอกกำลังตามหา ซึ่งเธอชื่อว่าบู เธอเป็นสาวที่ขายเรื่องนั้น และวันที่เจอพระเอก เธอไปทำงานบนเรือยอชต์แต่เจอลูกค้าโรคจิต เธอเลยโดดลงทะเลว่ายน้ำหนีมาเจอพระเอก และในขณะเดียวกัน น้องชายของพระเอกก็เพิ่งจะกลับมาจากเมืองนอก ซึ่งเขาเพิ่งเรียนจบและกำลังวางแผนแต่งงาน ส่วนทางด้านพระเอกคอปพาเขาไปม่านรูดและให้เจอสาวที่ชื่อบู คอปก็ขอให้เธอแต่งคอสเพลย์เป็นเงือกซะงั้น แต่ทว่าพระเอกไม่ได้ต้องการทำเรื่องแบบนั้น เขาแค่อยากเจอรักแท้เหมือนนิทานที่เขาชอบอ่าน พอได้คุยกับพระเอกบูก็เริ่มมองเขาเปลี่ยนไป นั่นเพราะตลอดชีวิต เธอไม่เคยได้คุยกับใครที่จริงใจเท่าเขามาก่อน จนเธอรู้สึกว่าเธออยากจะได้พระเอกเป็นเพื่อน หลังจากนั้นมาทั้งคู่ก็เริ่มเจอกันบ่อยขึ้น ซึ่งบูสบายใจที่ได้คุยระบายกับเขา และในขณะเดียวกัน พระเอกก็ยังเชื่อว่าตัวเขาคือเจ้าชาย ส่วนบูก็คือนางเงือกของเขา ซึ่งเธอก็สัมผัสได้ว่าเขาชอบเธอด้วยความจริงใจ และเธอก็ไม่อยากเชื่อว่าการได้เจอพระเอกจะทำให้คนเย็นชาแบบเธอกลับมาหัวใจพองโตอีกครั้ง ซึ่งตลอดชีวิตบูมักจะคิดว่าอาชีพที่เธอทำมันทำให้เธอไม่มีคุณค่า แต่เธอต้องจำใจทำเพื่อหาเงินไปเลี้ยงครอบครัว ซึ่งการได้เจอพระเอกความคิดเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะเขาช่วยทำให้เธอเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างที่นั่งแท็กซี่ไปส่งบูที่ห้องเช่า เธอก็ต้องช็อกที่แก๊งทวงหนี้ดักรอเธออยู่ เธอรีบกลับขึ้นแท็กซี่ก่อนจะหนีไปพร้อมพระเอก จนวันรุ่งขึ้นแม่กับน้องชายก็ต้องช็อกที่เห็นพระเอกพาบูมาบ้าน ซึ่งเขาพาเธอหนีมาและให้นอนห้องเขาดังคืน ก่อนเขาจะบอกแม่ว่าบูเป็นแฟนเขา ซึ่งแม่ก็ได้แต่ช็อกจนเธอพูดอะไรไม่ออก เธอรีบไปหาคอฟก่อนจะวีนใส่เขาชุดใหญ่ ที่เขาแนะนำพระเอกให้เจอสาวที่ขายเรื่องนั้น เธอขู่จะแจ้งตำรวจสั่งให้เขาพาบูกลับไป และสั่งให้ตัวเขาเลิกยุ่งกับพระเอกได้แล้ว ซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกพาบูไปนั่งเล่นในร้านขนมที่เขาทำงาน คอปก็ไม่รอช้า เขาบุกไปต่อว่าบูก่อนจะลากตัวเธอออกไป แล้วเขาก็สั่งว่าเลิกโกหกพระเอกได้แล้ว เพราะเขาเข้าใจว่าเธอหลอกคบพระเอกเพื่อเงิน แถมเขายังพูดดูถูกต่อว่าบูเสียเสียหายหาย แล้วในทันใดนั้น พระเอกก็ปกป้องเธอ เขาใช้กระถางต้นไม้ปาใส่คอปจนเขาบาดเจ็บ ทุกคนก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้น พระเอกก็ได้แต่ช็อก ซึ่งเขาก็รู้สึกผิด และได้แต่พูดขอโทษที่เขาทำให้เพื่อนบาดเจ็บ หลังจากนั้นแม่ก็หยุดปัญหาเรื่องนี้ ด้วยการส่งตัวพระเอกไปขังไว้ที่ศูนย์ผู้ป่วย ซึ่งเขาก็เสียใจมาก ได้แต่บอกว่าอยากกลับบ้าน ซึ่งบูก็ไม่รอช้า เธอบุกไปบ้านพระเอก ก่อนเธอจะวีนแม่ว่าเธอไม่ควรทำตัวเป็นเจ้าของชีวิตพระเอก บูยังบอกอีกว่าแม่ไม่ต่างจากพ่อของเธอ เพราะพ่อก็คิดว่าเขาเป็นเจ้าของชีวิตเธอ ก่อนจะจับเธอขายใช้หนี้ หลังจากนั้นด้วยความเห็นใจพระเอก น้องชายก็หาทางช่วยก่อนจะแอบมาปรึกษาคอป ซึ่งเขาก็ขอร้องบอกเราต้องร่วมมือกันจบปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ จนวันรุ่งขึ้นน้องชายก็เริ่มแผน ซึ่งเขาไปศูนย์ผู้ป่วยขอเข้าเยี่ยมพระเอกแต่เช้า ก่อนเขาจะพาเดินเล่น จนเจ้าหน้าที่เผลอ น้องชายก็บอกให้เขารีบวิ่งหนีออกไปด้านนอก แล้วน้องก็ช่วยขัดขวางไม่ให้ยามตามเขาไปได้ ซึ่งในระหว่างนั้น พระเอกก็พูดขอบคุณที่น้องชายยอมทำเพื่อเขา ในขณะที่คอปเขาก็รีบขับรถมารับ ก่อนเขาจะบอกว่าเราต้องรีบไปทะเล เพราะนางเงือกกำลังรออยู่ จนไปถึงชายหาด พระเอกก็ดีใจมากที่เขาได้เจอบูอีกครั้ง ซึ่งขอปล่อยให้ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันและอยู่ด้วยกันให้มากที่สุด พระเอกก็มีความสุขกับความรักครั้งแรกของเขา พวกเขาอยู่กันจนค่ำและต้องกางเต็นท์นอนที่นั่น จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น บูก็ทำตามแผนของคอป ซึ่งเขาวางแผนให้บูแสดงตอนจบเหมือนในนิทาน โดยในตอนจบเจ้าชายจะส่งนางเงือกกลับบ้าน ซึ่งบูก็ทำตามแผน เธอลงไปในทะเล ก่อนเธอจะบอกพระเอกว่าเธอจะต้องกลับบ้านไปที่ถ้ำนางเงือกของเธอ บูยังบอกอีกว่าเธอมีความสุขมากตลอดเวลาที่อยู่กับเขา เพราะเขาช่วยทำให้เธอเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น และทำให้เธอรู้ว่ารักแท้ที่แสนบริสุทธิ์มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ซึ่งเธอจะจดจำเขา และหัวใจเธอจะอยู่กับเขาตลอดไป พระเอกก็เข้าใจก่อนที่เขาจะบอกว่าแม้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่รักของเขาจะอยู่กับเธอ แล้วเขาก็บอกลาและปล่อยให้นางเงือกกลับบ้าน ก่อนบูจะดำน้ำและจากเขาไปเหมือนในนิทาน และนั่นก็คือตอนจบนิทานเจ้าชายกับนางเงือก ซึ่งนิทานเรื่องนี้มันช่วยสอนให้คอปที่เสียแฟนไปเมื่อหลายปีก่อน ฉุกคิดขึ้นมาว่าถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ความรักจะไม่ไปไหน และสอนให้บูรู้ว่าถึงแม้ว่าคนทั้งโลกจะมองว่าเธอเป็นคนไร้ค่า แต่เธออาจเป็นแสงสว่างให้กับใครบางคนก็ได้ และสอนให้แม่รู้ว่าเธอควรรู้จักปล่อยมือ ซึ่งแม่ยอมเซ็นใบหย่ากล้าเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และในท้ายที่สุด พระเอกได้รู้ว่าความรักที่แสนบริสุทธิ์โดยไม่หวังอะไรตอบแทน มันเป็นสิ่งที่งดงามมาก จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ